สนับสนุนโดย PRIVÉ Clinic
ก็ถึงช่วงนัดกันฟิตแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาฟังเรื่องดีๆที่พี่เอิร์ธบอกดีกว่า
ถูกต้องครับเรื่องดีๆที่เอามาฝากกันนี้นะครับเป็นเรื่องดีๆที่ไม่ได้จำกัดแค่ผู้หญิงดูได้นะณปัจจุบันผู้ชายก็อยากจะดูดีใช่ไหมครับอาจจะเป็นเรื่องของวัยบ้างนะครับเรื่องของพฤติกรรมการใช้ชีวิตหรือแม้กระทั่งเด็กๆอย่างยาหยีเนี่ยคือบางทีเนี่ยมันไม่ต้องเป็นเรื่องของวัยไงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเฉพาะส่วนไอ้ส่วนที่ผู้หญิงหลายคนไม่ชอบเหนียงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม โอ้ ทำยังไงอะคะ
เออ อยากรู้คำตอบใช่ไหมตามพี่ไป่ดีกว่าในนัดกันฟิตครับกลับมาช่วงนี้นะครับกับนัดกันฟิตครับหลายๆคนจะบอกว่าเวลาฟิตร่างกายเราต้องเน้นเรื่องราวของสุขภาพแต่หารู้ไหมว่าจริงๆแล้วใบหน้าของเราก็ฟิตได้ครับวันนี้มีคนมาบอกเคล็ดลับครับว่าถ้าอยากจะทำให้หน้าฟิตต้องทำอย่างไรกันบ้างนะครับคุยกับคุณหมอทอยนั่นเองสวัสดีครับ
ใช
สวัสดีครับ
นายแพทย์ธนรัตน์ทยากรนั่นเองแรงบันดาลใจของคุณหมอเป็นเพราะอะไรครับเพราะว่าเวลาเห็นเพื่อนหรือมีคนมาปรึกษาเยอะหรือยังไงเอ่ย
ความฝันของคุณหมอทุกคนน่าจะอยากมีคลินิกเป็นของตัวเองครับ
ก็เลยกลายเป็นที่มาของที่นี่
ใช่ครับ
นั่นก็คือ
PRIVÉ
ครับผม
นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่างานหลักๆของหมอเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนไข้จะมาในเรื่องของอยากจะให้เราช่วยออกแบบปรับรูปหน้า ก็เลยอยากจะมีที่สักที่หนึ่งที่คนไข้สามารถมาหาเราได้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเราสามารถให้เวลากับเขาได้จริงๆแล้ว
ครับ
PRIVÉ เนี่ยจริงๆก็แปลว่าเป็นส่วนตัว อยากจะให้คนไข้เนี่ยเวลาเดินเข้ามาแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนว่ามาคุยกับหมอในห้องรับแขกอยากให้เหมือนว่ามาหาเราที่บ้าน
อ๋อ
คนไข้จะได้รู้สึกว่าไม่เกร็ง
วันนี้ผมเข้ามาแล้วเรียบร้อยเนี่ยมีอะไรแนะนำกับผมไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีเรื่องของริ้วรอยเล็กน้อยนะครับแล้วก็อาจจะความไม่กระชับของผิวหน้านิดหน่อยซึ่งสามารถแก้ไขได้ง่ายมากเลยครับครับ
ครับ อือหือ ครับผมนะครับซึ่งวันนี้นอกจากคุณหมอจะมีเทคนิคและก็เคล็ดลับดีๆมาแล้วนะครับคุณหมอจะมาพิสูจน์ให้เห็นเลยถ้าสมมติว่ามีแขกรับเชิญใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญมาทำให้ดูเลยว่าเรามีวิธีใดบ้างที่จะทำให้คุณดูดีขึ้นได้ในเวลาอันสั้นด้วย
หน้าหน้าฟิตได้อย่างไร
ใช่ครับ
อ่าไปเจอกับแขกรับเชิญครับและแขกรับเชิญคนพิเศษครับคือคุณพี่แสงเดือนนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนให้คุณหมอให้คำปรึกษาถามคุณพี่แสงเดือนก่อนว่าตื่นมาตอนเช้าส่องกระจกแล้วเรากังวลอะไรบ้าง
ว่าวัยเราแบบขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีไปดูเราก็ไม่มั่นใจอะค่ะแบบมันมีริ้วรอยมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ มันเป็นมันเป็นเรื่องของผู้หญิงอยู่แล้วเนอะยิ่งแบบว่าตัวเลขมันบวกขึ้นเรื่อยๆมันหย่อนคล้อยบ้าง
อืม
ใช่ครับ
ริ้วรอยบ้าง
จริงๆของคุณพี่แสงเดือนเนี่ยปัญหาหลักๆน่าจะเห็นจากในเรื่องของริ้วรอย แล้วก็เรื่องของรูปหน้าที่ดูไม่กระชับ อาจจะมีเรื่องของร่องใต้ตา แล้วก็ร่องแก้มด้วย ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมีตัวเทคโนโลยีที่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ในเวลารวดเร็วเลยครับ จริงๆตัวเทคโนโลยีนี้เนี่ยเออบางคนอาจจะเคยได้ยินในเรื่องของ HIFU หรือ HIFU นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือพลังงานอัลตราซาวด์นั่นเอง หรือมันก็คือพลังงานเสียงที่เราเคยรู้จักกันนั่นเอง
ครับ
ตัวพลังงานเสียงนี้เวลาที่ถูกยิงเข้าไปในชั้นผิวหนัง แล้วก็ชั้นใต้ผิวหนังของเราเนี่ยมันจะทำให้เกิดจุดความร้อนเล็กๆ ซึ่งจะถูกยิงไปในสองระดับความลึก ระดับที่อยู่ลึกหน่อย ก็จะไปทำให้ตัวเนื้อเยื่อที่คลุมกล้ามเนื้ออยู่บนใบหน้าเนี่ยเกิดการหดกระชับหน้าของเราก็จะรู้สึกว่าเป็นตัว V มากขึ้น ดูอ่อนเยาว์มากขึ้นส่วนอีกระดับหนึ่งที่เป็นระดับตื้นเนี่ยก็จะไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะทำให้ผิวดูเรียบเนียนขึ้นด้วยครับ
ครับผมนะครับคุณพี่แสงเดือนพร้อมไหมครับ
ค่ะ
พร้อมจะสวยขึ้นแล้วใช่ไหมครับครับผมนะครับงั้นเป็นหน้าที่ของคุณหมอเชิญเลยครับซึ่งในกรณีอย่างคุณพี่นี่ก็ต้องทั่วทั้งหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อย่างของคุณพี่เนี่ยเราก็ทำตั้งแต่เริ่มไล่มาตั้งแต่ช่วงด้านล่าง
ครับ
นะครับจนถึงหน้าด้านบน แล้วก็เราทำตรงช่วงเหนือเหนือคิ้วด้วย เพื่อที่จะยกคิ้วแล้วก็ทำให้ชั้นตาเนี่ยดูเปิดมากขึ้นตาจะได้ดูสว่างมากขึ้นด้วยครับ
ครับผม ครับผมเป็นไงบ้างครับหลังจากที่คุณหมอดูแลแล้วเรียบร้อย
ก็รู้สึกว่ามันแบบมันตึงขึ้นนะคะแล้วก็ตานี่ดูแบบมันสว่างขึ้นแบบดูเรามองไปนะมันมันรู้สึกมันกว้างขึ้นแบบเห็นอะไรชัดกว่าอะไรตอนก่อนทำอ่ะมันจะแบบมองอะไรแล้วแบบมันเหมือนจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่พอนี่เหมือนกับยกกว้างขึ้นเลยอ่ะเออเหมือนกับตาเรากว้างขึ้นแล้วแบบดูแล้วมันโอเคอะค่ะชัด
อืม ครับผม ซึ่งผลดีต่างๆเหล่านี้จะอยู่กับหน้าของคุณพี่นานแค่ไหนยังไงครับ
โดยอย่างน้อยปกติก็ประมาณหนึ่งปีครับ คือแนะนำว่าควรจะทำซ้ำทุกๆประมาณหนึ่งปี
ครับผมมีข้อจำกัดอะไรยังไงไหมครับ
ไม่เลยครับ สามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยทุกช่วงอายุนะครับแต่ว่าอาจจะต้องเข้ามาปรึกษานิดนึงว่าลักษณะปัญหาแบบนี้เหมาะกับการใช้เทคโนโลยีนี้หรือเปล่า
ครับผม เพราะจริงๆแล้วคือมันเป็นเคส by เคสใช่ไหมแต่ละคนจะไม่เหมือนกันครับผมนะครับพูดถึงเคส
ใช่ครับ ใช่ครับ
by เคสครับจริงๆเรายังมีอีกหนึ่งแบบด้วยนะครับอันนี้คือดูแลทั้งใบหน้าแต่สำหรับคนที่อาจจะวัยยังไม่ถึงเท่านี้ดูแลเฉพาะส่วนก็ได้
มีปัญหาเฉพาะส่วนใช่ครับ
ครับผมตอนนี้อยู่กับแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนนะครับคุณแยมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
จริงๆน้องแยมนี่ก็หน้าเป๊ะอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจะมีในเรื่องของใต้คางนะครับหรือว่าที่บางคนก็เรียกว่าเหนียงนะครับ
อืม
ซึ่งตัวเทคโนโลยีนี้เนี่ยก็สามารถจะกำจัดเจ้าเหนียงอันนี้ออกไปได้ด้วยครับ
คุณแยมรู้สึกงั้นไหมอะ
รู้สึกเยอะค่ะ <chuckles>
<laughs> กังวลเลยใช่ป่ะ
ก็กังวลยิ่งเวลาหันข้าง คือเวลาเหมือนเวลาเผลอเขาถ่ายกล้องแล้วแบบแยมหันข้างไม่ได้หันตรงเนี่ย มันจะเห็นเยอะมาก เป็นชั้นๆแบบออกมา
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วปัญหาเหนียงเนี่ยมันเกิดจากหลายสาเหตุครับ
ครับ
มันไม่ใช่เพียงแค่เป็นแค่ไขมันนะครับ แต่มันจะมีปัญหาในเรื่องของกล้ามเนื้อแล้วก็ผิวด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ตัวเทคโนโลยีที่สามารถกำจัดไขมันได้ด้วย ทำให้ผิวเราตึงด้วยนะครับ
ครับผมก็พร้อมที่จะไม่มีเหนียงยังครับ
พร้อมสุดๆค่ะ <chuckles>
<laughs> พร้อมมากเลยทีเดียวนะครับเชิญคุณหมอครับถามความรู้สึกเลยดีกว่าครับเป็นไงบ้าง
รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
อือหือ
เวลาแบบก้มมันไม่ค่อยติดเหนียงเท่าไหร่ค่ะ
งั้นต้องกวนคุณหมอฝากปิดท้ายครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการดูแลตัวเองเป็นส่วนสำคัญยิ่งมีเทคโนโลยีดีๆแบบนี้มันช่วยอะไรยังไงบ้าง
นะครับ ถ้าอยากดูดีโดยที่ไม่ต้องศัลยกรรม แล้วก็ดูไม่โป๊มาก ลองมาคุยกับหมอได้ที่ PRIVÉ นะครับ
ครับผมนะครับขอบคุณคุณหมอครับขอบคุณคุณแยัมนะคร
ขอบคุณคร บ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ับ